ฮะ มาดูช่างเจี๊ยบลองครับ หลังจากปรับตั้ง pressure นะครับให้มันได้ครับเพราะว่า pressure เดิมเดิมๆนะครับ อยู่ที่สามสิบสองกว่าๆครับ จริงๆแล้วต้องอยู่ที่สามสิบสี่ครับ อันนี้ตั้งให้ step แล้วครับ ถ้ารถใหม่สามสิบห้าครับ นี่เอาแค่สามสิบสี่ครับ ตัวนี้ไม่ได้ตั้งอยู่ที่ตูดปั๊มไม่ได้ตั้งอยู่ที่ปั๊มนะครับตั้งอยู่ที่ แพ control ครับ เดี๋ยวพวกนี้ย้ายเข้าบ้านครับ เปลี่ยนถ่ายของเหลวน้ำมันเครื่องน้ำมันตัวเดิน เช็ครอจานชูครับ ประมาณต้นเดือนนะครับจะได้เข้ามาอีกรอบนะครับ ชายถือให้หน่อย ไปลองดูหน่อยดิ แกบอกว่าเบากว่าเดิมเยอะเลย pressure มันตกมันเหลืออยู่สามสิบสองกว่า อ่าช่างก็ใส่แล้วครับ
ลองระบบครับ เปลี่ยน เสร็จเรียบร้อย อ้าว ยังไง เอาเป็นยังไง
ฮะ
เป็นยังไง
นี่เลยเป็นรถใหม่เกะกล่องเลยอ่ะ
ใช่ไหม
ยอด
มันเร็วหรือมันช้าหรือมันแบบไหน <laughs> ว่า
เร็ว
เร็วใช่ไหม ต่อไปก็เป็นการดูครับว่ามันจะรั่วหรือมันจะซึมหรือเปล่า แต่ถ้ามันไม่รั่วมันไม่ซึมก็ถือว่าผ่าน
เราเอาทิชชู่ให้พี่หน่อย
อ่ะเอามาเช็ดเอามาเช็คดู
ยอดเลยครับ
สุดยอด control เบา
มันเหมือน control เบากว่าเดิม
เบาหวิวใช่ไหม
เพราะว่า pressure มันได้
ก็มันไม่เตือนแล้วมันก็เบาเลยเนาะ
โอ้แห้งเลยอะ น้ำยาเขาดีมากเลยฉีดแล้วแห้งเลย
<laughs>
ว้า จริงเหรอวะ ฉีดแล้วแห้งเลย
เอาเช็ดเช็ดเช็ด
ครับ
นะ
มีอะไรหรอก็ได้ว่าแกว่าเปลี่ยนตัวในแล้ว เอานี่มันแข็งเลยไง นะ วางวางดู อ๋อว่าตอนมาทีแรกยังไม่รู้อะไรผมมา
เก็บกักอยู่เฉยๆอ่ะ
วัดตรงนี้เฉยมีอะไร เอาไว้เสียบเกจเกจ pressure ไง แต่ถ้าคุณไม่รู้ก็จะเอามาเสียบเกจแหละกดหน้าจอไม่เป็น
ช่างโบราณเขาก็ต้องวัดกับเกเอา
จับไม่ไหวแล้ว
<laughs>
แข็งยิบ
นี่แหละตั้งดับ
เครื่องเสียเลย
ตั้งดับ
หายแล้ว
งงแน่นอนครับคนอยู่ล่าง
ฮะ
ตั้งดับ ตั้งดับไว้
ตั้งดับไว้แล้วก็บอกว่ารถพัง
<laughs> น้ำมันหมด
ดีไหมตั้งดับไปเงี้ย
เอาก็หกเขาได้เนาะ
ก็เวลาพักเที่ยงก็ยังไม่ต้องดับเครื่องไงก็มอง
ไม่ต้องดับมันตัดตัด
มอง
แล้วแล้วแล้ว
ออกหมดเนาะ
มองเครื่องก่อน
แล้วถ้าเราไม่ต้องปิดคันเร่งลงล่ะสตาร์ทติดไหม
ก็ต้องเร่ง
คือถ้ามันดับเราจะเร่งเครื่องไว้เนาะ แล้วว่ามันตัดเอง
แต่เราก็ต้องปิดสวิตช์ก่อนไง
เราขึ้นมา สวิตช์
ปิดสวิตช์ก็ต้องลดคันเร่งด้วยทางนั้นสตาร์ทไม่ติด
แล้วเราต้องลดคันเร่งไหม
ไม่ต้องลดก็ติดนะ
เหรอ
ผมผม
เดินเบาเหมือนเดิมใช่ไหม
อันนี้เร่งไหมล่ะ
เร่งไว้
ไปซ้ายดูหรอ
เออเดี๋ยวลองดู
ลองลองดูสิ
แต่ต้องบิดลงเนาะ
เออ อ่าอ่าอ่าลองดูลองดู ผมเคยเคยไม่บิดคันเร่งมันสตาร์ทไม่ได้
ค้างอยู่ไหม
ค้างเอาเอาเอาลองลองลองอ่าอ่าลองค้างดูเอา
นี่เต็มอยู่นะเนี่ย ปิดแต่สวิตช์นะ
นั่นแหละ เอา
เดี๋ยวเปลี่ยนให้มันตัดก่อน
ตัดปุ๊บ สตาร์ท
ยังไม่ตัดเลย
เอา
ฮะ
ตัดยังหน้าจอ
อ้าวไม่ต้องบิดลงนะ
อ่า เออ
ใครว่า
ก็ก็เนาะก็เคยทำงั้นมันไม่ติดเนาะ ก็ขนาดปิดสวิตช์แล้วแต่ไม่ได้ปลดไอ้นี่ลงอ่ะมันมันสตาร์ทไม่ได้
เราปิดแค่ให้หน้าจอมันตัดเฉยๆครับถ้าปิดถ้าปิดหน้าจอไม่ตัดอ่ะสตาร์ทไม่ติด
ก็นะมัน
อ๋อ
ถ้าหน้าจอยังไม่ตัดอ่ะ
มันต้องปิดแล้วรอรอนิดนึง
อืม
จะรอให้มันป๊อกแป๊กมันตัดไง
ใช่ไหม
อ๋อ
อ่า
มันจะหน่วงตัดเป๊กนึงเราเราค่อยเปิดสวิตช์แล้วสตาร์ท
อ่าเราเร็วเกินไง
อืมเราเปิดแล้ว
<laughs> ใช่
เราปิดแล้วเปิด
ปิด
รีบรีบ
เลย
ปุ๊บบิดเลย
สตาร์ทขึ้นเลยไง
เออ
ทำไมไม่ติดวะ
<laughs> นั่นแหละทำไมไม่ติดก็ต้องปลดคันเร่งปลดอะไรมาแล้วก็ดับไว้สักพักหนึ่งแล้วก็เปิดถึงจะสตาร์ทได้
อืม แล้วมันก็ทีนี้ก็คิดเอามันไม่เกี่ยวกับคันเร่งละ
อ่าไม่เกี่ยวแล้วไม่เกี่ยวเออ
อ่าไม่เกี่ยวเลยนี่แค่รอให้หน้าจอตัด
ใช่ใช่ใช่โอ้ยอันนี้เขาเรียกว่าฉลาดมาตั้งนาน <laughs> มันได้เร็วกว่านี้ไหมช่าง
ได้
ได้เร็วกว่านี้แต่เราแค่นี้แหละพอดีเนาะ
ได้ แค่นี้แหละพอดีเฮ้ยเร็วได้เราก็ไม่เร็วตามรถเลยหรอก
มัน ใช่ไหม
ครับ
อ๋อแต่ขนาดนี้มันสู้ดินเนาะเวลาเราอัด
เวลาดึงมาปุ๊บมันมันมามาตลอดไง
เออมันมันมันไม่
มันไม่ drop นิดนึง
มันไม่ไม่ไม่ไอ
อันนั้นเร็วได้ไปปุ๊บคว้ามาปุ๊บคว้ามาก็หยุดหยุดหยุด
อืม นั่นแหละมันมันไม่หนักเครื่องเลยเนาะ นี่แหละบาง
นี่การกินน้ำมันก็จะน้อย
บางทีคนเราอะอยากได้แต่เร็วไง
ถ้าอยากได้แต่เร็วก็ผมเห็นไปตักก็ไม่เห็นเร็ว
นั่นแหละ <laughs> คนว่างั้นแหละโอ้
เอารถที่มัน smooth ดีกว่า
นั่นแหละไปเรื่อยๆไม่ต้องไปเร็วตามรถ
เอา แข็งไง
ดึงไม่มาเลย
อืม
ช่างบอกว่าอยากได้เร็วกว่านี้ไหม
ครับ
ไอ้ความเร็วมาได้
ช่างทำได้
ทำไม
ให้มันเร็วกว่านี้ก็ได้ จะเอาไหม
ไม่เอา
ไม่เอา <laughs> เอาแค่นี้พอ
โอ้
อ่ะโอเคครับ
ถ้ายิ่งเร็วเดี๋ยวรถจะพังเร็ว
ใช่ไหม
ครับ
เอาที่ประหยัดน้ำมัน
ครับ
เพราะคนขับยังไงก็ไม่เร็วอยู่แล้ว
เอาที่นี่แหละ
<laughs> อ่ะไป bye bye ครับ
เดี๋ยวเอาช็อกโกแลตไปกินไหม
โอ้ยช็อกโกแลตอะไรอ่ะนี่กินก็ติดคอตายหาเลยช็อกโกแลตขนาดนี้
อืม ยอดเลยอ่ะ
เอา bye bye ครับผมเดี๋ยวคอยติดตามคลิปต่อไปครับครับผม
ดีครับ